สวัสดีครับ FC ทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าแอดมินตอบคอมเมนต์ไม่ทันต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสีย
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ชี้หาแล้วเพื่อนๆ <laughs> ส้มพม่าแฉส้มตาโปนนะครับโอ้ตายแล้วปฏิบัติการ I.O. นะครับที่ชั้น 4 เดือดร้อนขุนพรีทะเลือกศักดิ์ครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้ว ถึงกับขั้นคณะส้มเนี่ยเชิญชวนหรือนำพาสื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบ อ้างว่ากำลังซ่อมแอร์บ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันเถอะครับเพื่อนๆแต่เนื่องจากอดีตสสในพรรคออกมาแฉกันเองนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่มีการผุดวาทกรรมหรือแฮชแท็กนะครับเพื่อนๆข่าวเท็จหรือนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับ <laughs> โอ้หนักเลยกูข่าวนี้ส่วนตัวก็งงนะครับใครที่ออกมาจาก หรือนะครับหลุดจากวงโคจรส้มเนี่ยครับเพื่อนๆก็มักจะมีปัญหานะครับมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทฟาดกันเองมาตลอดครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นอดีตแก๊งทะลุโถส้วมนะครับ <laughs> หรือถังขี้หรือทะลุอะไรก็บ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันนะครับเพื่อนๆคุณลองสังเกตสิครับเวลา หลุดจากวงโคจรส้มเนี่ยนะครับก็จะฟาดกันไม่ได้ฟาดกันเรื่องประชาธิปไตยหรือความยุติธรรมเท่าเทียมอะไรหรอกครับเพื่อนๆฟาดกันเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงหรือเงินที่ต้องถูกหักเอาไปอุดหนุนพรรคการเมืองอะไรแบบนี้ล่ะครับเพื่อนๆและหนักกว่านั้นคืออะไรครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้ปั่นปฏิบัติการ I.O. ด่ากันเองครับเพื่อนๆมันก็เลยถูกแฉถูกประจานส่วนตัวไม่งงเพราะอะไรก็ก่อนหน้านี้เมื่อสักปี2ปีที่ผ่านมานะครับใจแอดมือในเป๋อไอ้ป่องจำไม่ผิดหรือก่อนหน้านั้น คุณพี่ทะเลือกสากไม่รู้หลุดโพสต์ โทรศัพท์อะไรไม่รู้เป็นร้อยเครื่อง <laughs> แถมยังมีพงมีโพยโอ้ตายและหนักเลยกูคราวนี้แต่นะครับเนื่องจากไม่มีประชาชนเข้าไปปั่นหรือนะครับคนที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ก็มักจะถูกปฏิบัติการ I.O. ของส้มนะครับอย่างสเปกเตอร์บ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันเถอะครับเพื่อนๆหรือกลุ่มข้างส้มหรือปฏิบัติการ I.O. ส้มเนี่ยนะครับรุม report ครับเพื่อนๆแล้วก็เอาไปแขวนนะครับทำให้ไอเรื่องปฏิบัติการ I.O. นะครับของคณะก้าวไม่ถอยหลังช่วงยุคแรกๆของขุนพรีทะเลือกศักดิ์เนี่ยนะครับไม่ค่อยเป็นข่าวนะครับสื่อใหญ่ก็ไม่ค่อยจับประเด็นครับเพื่อนๆก็จะมีแต่สื่อเล็กๆนะครับแล้วก็สื่ออย่างประชาชนแล้วก็สื่ออย่างไอ้เป๋อไอ้ป่องนี่นะครับเอามาเล่นกันนะครับเพื่อนประชาชนก็เลยไม่ค่อยรู้นะครับว่าการใช้ปฏิบัติการ I.O. ของคณะส้มเนี่ยมีมานานแล้วมีมาตั้งแต่แรกๆในยุคที่พวกมันเนี่ยนะครับกล่าวหาโจมตีกองทัพครับเพื่อนๆพอคราวนี้นะครับเพื่อนแม้แฉกันเสร็จก็บอกนะครับหรือแอบอ้างว่าพรรคการเมืองอื่นก็มี โอ้โหตายแล้ว พรรคการเมืองอื่นมีเนี่ยคุณรู้จริงหรือไม่ไปกล่าวหาเขาลอยๆไม่ได้นะครับเพื่อนๆสันดานส้มเนี่ยมันดูไม่ยากครับเพื่อนๆถ้าหากกูผิดคนอื่นต้องผิดด้วย <laughs> หรือถ้ากูมีคนอื่นต้องมีด้วยแต่ก่อนหน้านี้คนอื่นเขาไม่มีนะครับแต่พอพวกกรูมีเท่านั้นแหละคนอื่นมีขึ้นมาทันทีแต่นะครับเพื่อนๆไม่มีข้อมูลหลักฐานแต่กล่าวหาโจมตีคนอื่นลอยๆนี่คือสันดานของนักการเมืองส้มที่ชอบอ้างเรื่องประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนคนเท่ากันหรือเสมอภาพพลดอนภาพเสรีภาพบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันมีเอาไว้เพื่อหลอกประชาชนนะครับคุณลองดูสิครับคนที่เคยคลั่งส้มทุกวันนี้ออกมาเป็นศัตรูกับส้มครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้แม้แต่คนที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองตาเนี่ยเขาก็ยังแฉข้ามประเทศข้ามโลกมาเลยครับเพื่อนๆที่แอดมินจับประเด็นนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ยส่วนตัวไม่มีอะไรนะครับเพื่อนไม่ได้เป็นศัตรูหรืออยากเป็นศัตรูกับคณะส้มครับแค่เป็นห่วงขุนพรีทะเหลือกสากถ้าหากถูกแฉหรือนะครับถูกจับโป๊แตกได้กลัวเหลือเกินนะครับกลัวจะไม่มีคนสนับสนุนในการช่วยปลูกปั่นกระแสนะครับ โอ้ตายแล้วงามไส้เพราะอะไรครับเพื่อนๆเอาจากคนที่ไปกดไลค์กดแชร์นะครับหรือช่วยแชร์เนี่ยนะครับเขามาคอยสังเกตหรือจับประเด็นตรงนี้มาดูอ้าวตายแล้วนะครับไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วก็ไปไล่ดูยูสนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตายแล้วนะครับคราวนี้หน้าแหกสิครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับมันปั่นกันมันดูไม่ยากครับเพื่อนๆไอยูสแต่ละยูสไม่มีผู้ติดตามแถมเหมือนจะเป็นยูสใหม่ด้วย <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะไหลนะครับเพื่อนแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าคุณเคยอ่านซ้ำๆหรือนะครับคุณสังเกตเป็นนะครับเพื่อนๆส่วนตัวมองว่าใครก็สังเกตได้แรกๆอาจจะหลงละเมอชื่นชมคลั่งไคล้เพราะไม่ทันได้สังเกตอ่านแล้วมันติดหูนะครับเพื่อนๆอ่านแล้วมันตราตรึงใจกับวาทกรรมที่สละสรวยเกินมนุษย์มนานะครับจะจินตนาการนะครับมาเป็นวาทกรรมเหล่านี้ได้วาทกรรมเหล่านี้ไม่ได้มาจากไหนครับเพื่อนๆไปคัดลอกมาจากเมืองนอกเมืองนานะครับเพื่อนๆไปเอานิยามเข้ามาแล้วก็มาประดิษฐ์ประดอยตกแต่งนะครับเพื่อนๆและไทยแอดมินจะไม่ผิดก่อนหน้านี้สักปี2ปีเนี่ยนะครับก็เหมือนจะมีการแฉนะครับใหม่ว่าจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณส้มนะครับหรือนะครับคณะส้มระดับแกนนำเนี่ยนะครับเพื่อนก็มักจะมีการคัดลอกก๊อปปี้วาทกรรมนะครับของนักเขียนต่างชาตินะครับระดับโลกนะครับเพื่อนๆ <laughs> สรุปพูดเป็นภาษาชาวบ้านไอ้ส้มนี่คิดอะไรไม่เป็นเลยครับเพื่อนๆนอกจากก๊อปปี้คัดลอกแล้วก็มา adapt เอาครับเพื่อนๆและถ้าให้พูดเป็นภาษาคนรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆก็คือเอามาตัดแปะแต่กลับอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่มีผลงานนะครับจินตนาการสูงครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้โรดตาปอนแต่นะครับลองมาดูเนื้อในไส้แท้แล้วไม่ได้เรื่องสักลายคนแบบนี้แหละครับที่เราคนไทยจะฝากฝังบ้านเมืองให้คนเหล่านี้ดูแลนะครับเพื่อนวันนี้ประชาชนยังไม่รู้เขาไม่ใช่คนผิดครับมันผิดที่สื่อและกระบวนการปฏิบัติการ I.O. ส่วนตัวคือไม่เข้าใจครับว่ากฎหมายห้ามนะการเมืองครอบงำสื่อเนี่ยมันก็มีแต่มันก็ใช้วิธีซิกแซกนะครับเล่นเล่เพทุบายแบบนี้มันการเมืองใหม่ยังไงครับเพื่อนๆไม่ได้การเมืองใหม่อะไรหรอกครับไอ้พวกนี้ก็บ้าอำนาจกระหายอำนาจนะครับสืบทอดอำนาจเหมือนอย่างที่มันปั้นวาทกรรมด่าลุงสามปอไงครับเพื่อนๆอ้างว่าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแต่พวกพ้องของตัวเองใช้ปฏิบัติการ I.O. ฉ่ำครับเพื่อนๆแถมยังใช้ Information Warfare ก็คือสงครามข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จผ่านสื่อที่ผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยไปครอบงำไว้ผ่านตัวแทนอย่างเครือญาติเนี่ยนะครับส่วนตัวมองว่ามันสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้วเพราะถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับไอพิธีกรนะครับเพื่อนๆที่อดีตเนี่ยเคยติดกำไล EM เนี่ย <laughs> โอ้ยงามไส้ มันคงไม่มีอารมณ์ร่วมนะครับเกี่ยวกับประเด็นปกสคนะครับแล้วก็มาแอบโพสต์นะครับ ในแพลตฟอร์มของตัวเองสีฟ้าบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างขอโทษเงียบๆนะครับเพื่อนๆจนชาวบ้านชาวช่องคนทั่วกทมคิดว่าไอ้คณะส้มเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับเพื่อนมันสกปรกตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วครับเพื่อนๆใช้ปฏิบัติการ I.O. ปั่นใช้ Information Warfare นะครับข้อมูลข่าวสารจริงครึ่งไม่จริงครึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็บางส่วนเนี่ยเป็นเท็จด้วยนะครับ <laughs> แม้กระทั่งจนหลังการเลือกตั้งอย่างผีพัดลมอย่างเงี้ยเอากูงงไปหมดเลยครับเพื่อนๆเพราะปกติไอ้แอดมึนก็มึนๆงงๆอยู่แล้วกูมาเจอข่าวจริงมั่งไม่จริงมั่งข่าวปลอมมั่งเอากูงงหนักเลยข่าวนี้นะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
โอ้ยงามไส้ไอ้โรดตาโป้น